สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในยามเย็นนะคะ ทรายก็มีงานมาให้ชมเช่นเคยนะคะสำหรับช่วงเย็นนี้ก็จะเป็นงานหกตะกอทอยกดอก เป็นงานที่สวยงามมากๆค่ะ งานหกตะกอนั้นก็จะเป็นการยกดอกข้างในนะคะ จะไม่เหมือนงานสามตะกอนะคะ เพราะว่างานหกตะกอจะมีความยากกว่า บนเนื้องานก็จะมีลายเล็กๆ อย่างเช่นลาย ยกดอกลูกแก้ว ยกดอกเม็ดพริกไทย ดูใกล้ๆก็จะเห็นแบบนี้นะคะมีมิติงดงามข้างในส่วนบนผืนผ้าก็จะเป็นการมัดลาย อย่างเช่นวันนี้ก็จะเป็นลายทางด่วนหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลายเชิงนะคะ งดงามมากๆสำหรับสีสันวันนี้นะคะ ราคานั้นทรายก็แจ้งไว้ที่หน้าคลิปเป็นงานที่น่าเก็บมากๆค่ะ งานหกตะกอขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตร ได้มาตรฐานทุกชิ้นงาน เนื้องานเงาสวยลายคมชัด มีมิติด้วยงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ เชิงที่งดงามมากๆ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมวันนี้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้